วันนี้อยากชวนเพื่อนมาทำผัดหมี่กระเฉดหมูนะครับบอกเลยว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเป็นเมนูที่ผมชอบนะครับใครชอบเมนูผัดหมี่กระเฉดเหมือนผมนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันนิดนึงครับโดยวิธีการทำนะครับเริ่มจากตั้งกระทะเหล็กนะครับจากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปผัดไข่ไก่ให้พอสุกนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะใส่หมูที่หมักไว้เรียบร้อยลงไปนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครจะใส่หมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่ทะเลใส่ไก่อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยผัดเนื้อสัตว์นะครับให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นผมจะใส่พริกสับกับกระเทียมลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวผักกระเฉดนะครับที่เด็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่นะครับที่แช่น้ำแล้วก็หั่นนิดนึงนะครับจะได้ผัดง่ายนะจากนั้นผมจะตามด้วยผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับบอกเลยว่าช้อนเดียวจบนะครับนอกจากใช้ผัดข้าวผัดอร่อยแล้วนะครับยังใช้ผัดเส้นต่างๆแบบนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าใส่แค่ตัวนี้นะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับพอใส่ลงไปนะครับก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ผัดแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับก็พร้อมอร่อยแล้วนะครับตัวนี้มีกลิ่นหอมคั่วกระทะอยู่แล้วนะครับอยากให้ลองดูนะครับใครสนใจนะครับก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับหรือทักข้อความหาแอดมินนะครับบอกว่าสั่งซื้อผงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับ